ความไม่ประมาท คือการมีสติกำกับตัวอยู่เสมอ ไม่ว่าจะคิด จะพูด จะทำสิ่งใดๆ ไม่ยอมถลำลงไปในทางที่เสื่อม และไม่ยอมพลาดโอกาสในการทำความดี กล่าวได้ว่าคำสอนในพระพุทธศาสนาทั้งหมด เมื่อสรุปแล้วก็คือ สอนให้เราไม่ประมาท ดังจะเห็นได้จากปัจฉิมโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เน้นไปที่การประกอบเหตุ ถ้าดูให้ดี ทุกข้อธรรมคำสอน ล้วนแล้วแต่เป็นคำบอกเหตุทั้งสิ้น คือบอกว่าถ้าทำเหตุอย่างนี้แล้วจะเกิดผลอย่างนั้น เช่น ความขยันหมั่นเพียรเป็นเหตุให้เกิดความเจริญ ความเกียจคร้านเป็นเหตุให้เกิดความเสื่อม การไม่ประมาทในธรรมจึงหมายถึง ไม่ประมาทในการประกอบเหตุ ให้มีสติรอบคอบ ตั้งใจทำเหตุที่ดีอย่างเต็มที่ เพื่อให้บังเกิดผลที่ดีตามมานั่นเอง ขอเจริญพร